มาเด๊อ เซิญแซ๊บนำกัน กราบสวัสดีงามๆ พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความแซ่บความนัวกับ อบต. โชคพาสะแตก มื้อนี้ได้ตำข้าวปุ้นใส่เล็บมือนาง หรือตำเล็บมือนางใส่ข้าวปุ้นอันเดียวกันครับผม ส่วนกับแกล้มก็มีผักกาด ยอดงามๆ เลยมื้อนี้ ปลูกเองกรอบๆ เลยมื้อนี้ มา มา เซิญแซ๊บนำกัน สะละลา อ่ะ ขอลองเบิ่งคำแรกเนาะ ยอดผักกาดอะไรพุ้นนะ เบิ่งโลดครับ เป็นว่าใส่งามๆ เลย <laughs> มาเด๊อ เซิญแซ๊บนำกัน เบิ่งครับผมพุ้นนะ รสชาตินัวดีขนาดเลยครับผม เผ็ดจวดจ้าดครับ แซ่บเลย เส้นข้าวปุ้นเนี่ยบ่อยากเหนียวนุ่มปานใดแล้วครับ <laughs> แต่ว่าเส้นน้อยข้าวปุ้น เส้นน้อยดีขนาดเลย เบิ่งครับ ยอดงามดีขนาดเลย โอ้ <laughs> เด้งยังวะ กรอบจนเด้งยังวะ <laughs> ผักกะได ม่วนจั่งใด๋ โอ้ ม่วนบ่ได้ <laughs> ม่วนบ่ได้ก็บ่ต้องม่วนเนาะครับ เล็บมือนางหรือตีนไก่ครับผม พุ้นนะ มีฮอดกระดูก ม่วนซะบัดนี้ เอ้า มาเด้อ เซิญแซบนำกัน ตีนไก่ก็เด้งดีขนาดเลย นัวดีครับ เด้งๆ อวบๆ เลยครับ คำนี้ มาเด้อ เซิญแซบนำกัน ข้าวปุ้นอยากเละโพดเนาะครับ เบิ่งครับผม มาเด้อ มาเด้อ เซิญแซบนำกัน โอ้ นัว รสชาตินัว แซ่บนัวครับ เต็มปากดีขนาดเลย แซ่บ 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 แต่ว่าอยากนัวดีขนาดเลย แต่ว่าอยากเสียอย่างเดียวอย่างว่าข้าวปุ้นอยากมุ่นโพดครับ โอ้ ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ ทั้งนัวครับผม แซ่บ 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 แซ่บอีหลีอีหลอ จั่งใดคลิปนี้ ผมก็ฝากคอมเมนต์หรือติชมให้นำแหน่ครับ เพื่อที่ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ